สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมแชทไททัน อี พี เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ มาตีกันรัวๆตีกันรัวๆตีกันรัวๆมามาอืมอัปเกรดดาบอะอัปเกรดดาบนะครับ อัปเกรดดาบ อืมหืมตอนนี้ผมอัปเกรดดาบมาอย่างแรง แต่ก็สู้เจ้าบอสแบบนี้ไม่ได้อะแบบตีครั้งเดียวตายเลยแบบนี้ไม่ได้เลย ไม่รู้ว่ามันต้องอัปเกรดแค่ไหนถึงจะตีครั้งเดียวตาย แต่ตอนนี้เหมือนผมดาบ ดาบของผมดูกระจอกมากนะครับ อืม ฟาร์มเลเวล ฟาร์ม โอ้ ตายแล้ว ผมอัปเกรดดาบไม่ได้ ตังค์ผมไม่พอ ลืมเรื่องตังค์ไปเลย อื้อหืออุ้ย แต่ตังค์ผมเพิ่มขึ้นรัวๆอืม เพิ่มขึ้นรัวๆ ตังค์ผมอะเพราะผมมีลูกน้องช่วยอยู่ไงเออไม่ตายสักทีเลยอืม เจ้าบอสแมลงสาบ อืม เจ้าแมลงสาบตัวดี อัปเกรดดาบได้ยังเนี่ย มีเป็นสิบ สิบบีแล้วเนี่ย บีนี่มันคือหลักอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เหมือนผมกลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีตังค์เยอะมากๆ แต่เป็นมหาเศรษฐีที่ไม่สามารถไปไหนได้ได้เอาแต่ต่อสู้อย่างเดียว มาอัปเกรดรัวๆรัวๆโอ้โหดาบยังกากเลยนะครับอือสู้สู้บอสหน้าลิงนี้ไม่ได้เจ้าบอสหน้าลิง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ